สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับช่องแม่ฉลองอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สองตายายออกมาสวนแต่เช้าพี่น้อง สิพากันมาเฮ็ดแปลงผักไว้ถ้าปลูกผักกิน เฮ็ดบ่หลายพี่น้อง เฮ็ดกินในครัวเรือนเฮานี่ล่ะ ไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
นี่แปลงผักยกร่องกันซะก่อน ขุดพื้นแล้วค่อยยกร่อง นี่เขาขุดคูไว้จังซี่ มาเฮ็ดแปลงมันค่อยง่ายบัดนี้ เขาก็มาเคี่ยวโลดบัดนี้ เคี่ยวให้ละเอียด นี่เลยมอง ของถ้าเป็นขุดแปลงเขาก็ขุดพื้นที่ไว้นี่ ขุดไปหมด ขุดพื้นไว้สิ ตากแดดไว้จัก 4-5 มื้อ เอาเขามาเฮ็ดแปลง เฮ็ดร่องจังซี่ ยกร่องไว้แล้วก็เฮ็ดแปลง
อันนี้บักจกติขุดเองติเนี่ย
บักจกนั่นแหละ มันหน่อยๆ นึง บ่ได้จ้างรถไถเขายาก มันต้องขุด บ่ขุดมันก็ ดินมันแก่นมันก็บ่งามแล้ว
ปลูกผักสวนครัวกินเอง ออกกำลังกายยามมื้อเช้าพี่น้อง อยู่กับสวนปาล์มนี่ล่ะ ยามมื้อเช้ามื้อแลงมาก็ได้เก็บผักมากินพร้อม งานผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> งานผู้เฒ่า งานของคนสูงวัย <laughs> งานอดิเรก ดินงามเนาะ พุยๆ ดีเนาะ
งาม ดินต้นม่วงเก่าเด้
เออ
ต้นม่วงมันโค่นลงมันเห็นเด้
มันนะพี่น้อง มันดินต้นม่วงมันโค่นลง
ลากออกจาก
มันเป็นฮ่มม่วงเก่า ดินงามๆ เพิ่นเศษเพิ่นว่าแต่เพชรฟืนเพิ่น มื้อนี้สิเฮ็ดแปลงซะก่อน เฮ็ดแปลงไว้แล้วมื้อหน้าค่อยสิมาปลูก อันนี้ให้เบิ่งวิธีทำแปลงผักซะก่อนพี่น้อง วิธีทำแปลงผักแบบง่ายๆ บ้านๆ เฮานี่ล่ะ ขุดดินไปยกร่องมันซะก่อน นี่ เป็นร่องเป็นร่อง เฮาสิปลูกมันนี่ซะก่อนพี่น้อง ยามมื้อเช้าอากาศดี
ยกร่องเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดแปลงผักได้พี่น้องบัดนี้ ต้องย่อยสลายดินให้ละเอียดที่สุด เราจะละเอียดได้ อันนี้เป็นก้อนกระทุบมันลง ใส่คาดน้อยพี่น้อง ยังมือสั้นดี กวาดหัวมันลง เฮ็ดเป็นแปลงได้พี่น้องบัดนี้
ก้นเป็นร่องเป็นคูไว้แล้วมันเฮ็ดง่ายเนาะ นั่นพี่น้อง ก้นเป็นร่องเป็นคูไว้จังซั่น
พยายามเฮ็ดเสมอกันเด้อพี่น้องเด้อ พื้นเฮ็ดเสมอกัน ให้น้ำไปหงข้างใดข้างหนึ่ง หม่องใดมันสูงก็เคลียร์ลงมา แซนต่ำ
หญ้าก็เก็บออก แล้วก็เป็นปุ๋ยไปแล้วเนาะ หญ้าก็ได้ มันย่อยสลายนี่แหละ แต่ว่าก็เก็บออกแล้วเพื่อมันสิได้บ่ได้เกะกะ
ว่าระดับนั้นได้ ระดับเดียวกัน แย่น้ำไปหงข้างใดข้างหนึ่ง มันสิเฮ็ดให้ผักเฮางามเสมอกัน ข้อสำคัญก็ตีก้อนดินที่มันเป็นโคโมกิเมให้มันละเอียด กวาดเอาซุมเป็นก้อนออก ให้ดินละเอียดที่สุด ผักก็เกิดดี ตรงไหนสูงเคลียร์ใส่ที่ต่ำ อันนี้ก็ปลูกได้แล้วพี่น้อง
นี่ดึง
เฮ็ดเป็นขอบไปจักหน่อย เพราะน้ำบ่ไหลหนี เฮ็ดขอบจักน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นอันเฮ็ดคนล้นเลยเด้ ยกเคลียร์กลับไปกลับมาจังซี่ล่ะ มันละเอียด มันได้ระดับกัน เป็นแปลงผักแล้วพี่น้อง เป็นแปลงผักแล้วบัดนี้ เคลียร์ไปเคลียร์มาจนมันละเอียดปานนี้แหละพี่น้อง เฮาสิหว่านผักหรือปลูกผักหยังก็จะเกิดดี โอเคแล้ว
หญ้าก่อน โอ้ ดินนู่นหุ่มงามอีหลี
เออ เพื่อความสวยงามนำ เพื่อความมั่นคงนำ <laughs> บ่ให้มันพังง่าย
บ่ให้น้ำไหลออก
เออ เฮ็ดติดขอบไว้จังซั่นล่ะ
แต่ว่าคันปลูกยามแล้งต้องเฮ็ดขอบด้วยเนาะ
แต่ยามนี่ล่ะ
เออ ยามนี้เนาะ
ต้องเฮ็ดขอบเป็นยกแปลงจังได๋ก็ต้องเฮ็ดขอบ
ยกแปลงเฮ็ดขอบ
เฮ็ดขอบน้ำไหลหนีหมด น้ำมาหดน้ำนะ
แต่ว่าคันถ้าปลูกยามฝนนี่บ่เฮ็ดขอบเนาะ
บ่
เพื่อน้ำจะได้ระบาย บ่เฮ็ดคนละ นี่มีขอบเหลี่ยมไว้นิดนึงพี่น้องนี่ นี่
เพราะน้ำบ่ซึม
นี่ น้ำมันค่อยบ่ซึมนี่ นี่สิเป็นลักษณะนี้
นี่ เสร็จบริบูรณ์สำหรับแปลงผักนี่ แม่ฉลองเก็บหญ้าเก็บยุงออก หม่องใดมีเส้นหญ้าเส้นหยังออก มันค่อยงาม สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปเฮ็ดแปลงผัก <laughs> แปลงผักของคนสูงวัย <laughs> เฮ็ดไว้ถ้าหว่านผักหว่านปลูกผักปลูกหญ้าไว้ได้กินพี่น้องเอ้ย เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่น งานอดิเรก ออกกำลังกายในเล็กน้อย ตามภาษา สว แปลงผักคนแก่ ใช้เวลาประมาณ
10 นาที
10 นาทีแล้วอยู่ดอก เพราะว่าเขายกร่องไว้แล้ว ใส่คาดน้อยกวาดกวาดคือผมเฮ็ดว่าหั่นล่ะ แล้วก็ยกร่อง ยกขอบไปหน่อยนึง แล้วก็ทุบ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 ขอบมัน ให้มันแน่นจักหน่อย เพราะมันบ่พัง จั่งใดก็ขอฝากช่องแม่ฉลองกับนางฟ้าด้วยครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ